มาแล้วนะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
Mobile Guru Thailand by checkraka .คอม นะครับ ผมโจ๊กเกอร์
ผมเฟิร์สครับ
ครับผมวันนี้เรามารายงานงานเปิดตัวของ ASUS นะครับ ASUS ZenBook สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่มีขนาดเล็กที่สุดในตอนนี้นะฮะ เพราะว่าขนาด
อืม
สิบสาม นิ้วนี่นะ เล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ นะครับ
ครับเขาใช้คำว่า
แล้วก็
the world small laptop ครับ
ใช่ครับผม
เป็นแล็ปท็อปที่เล็กที่สุดและอ่า
เล็กระดับโลกเลยนะฮะ
ซึ่งอ่า
ก็คือ สิบสาม นิ้วเนี่ยเล็กกว่า เอ สี่
ครับ
ส่วน สิบสี่ นิ้วเนี่ยเล็กขนาดเท่า สิบสาม นิ้ว
อืม
แล้วก็ สิบห้า นิ้ว เล็กเท่าโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วเองนะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ขอถามเพื่อนๆก่อนว่าได้ยินเสียงพวกเราไหมนะ
ชัดเจนไหมครับ
ถ้ามีเสียงปัญหายังไงก็ฝากฝากคอมเมนต์มานิดนึงว่าเสียงไม่ได้ยินหรือยังไงนะ เราจะได้รู้เนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับอ่ะ
ทำไมฮะ เพราะว่าเฟิร์สไม่มั่นใจในเรื่องไมโครโฟนที่เราใช้มาที่ว่าวันนี้
อ่าโกโก้แบบสัญญาณไม่ดีอะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนๆรับชมในระดับคุณภาพไง
<laughs> อ่านะพรีเมียมพรีเมียมนะครับ
โอเคป่ะ อ่าโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกัน
โอเค มาชมกันเริ่มต้นจากนี่เลยดีกว่าครับ นี่ครับผมคุณเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ <coughs> อันนี้คือโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊ก ASUS ZenBook นะครับ ขนาด สิบสาม นิ้วนะ ตัวนี้ สิบสาม นิ้ว และเป็นสี Burgundy Red ด้วยนะครับ สีแดงสวยงามมากๆนะครับ เขาบอกเล็กขนาดว่าใส่กระเป๋าสะพายเดินได้ครับ นี่เขาโชว์เลยนะครับ นี่คุณผู้หญิงน่าจะชอบมากๆนะครับ บอกเลยว่าสีแดงสวยมาก แต่ผมไม่อยากจะหยิบออกมา เมื่อกี้เขาเช็ดเยอะมาก <laughs> คนนั้นเช็ดอยู่นะครับ สวยมากเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีโครงการเอาตัว สิบสาม นิ้วเข้ามาขายก่อนนะครับ นะฮะ นอกจากสีแดงแล้วเนี่ยก็จะมีสีที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เป็นสีเงินนะครับ อันนี้สีเงินครับ ส่วนอีกสีหนึ่งคือสีน้ำเงิน Royal Blue นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อยู่ด้านใน มาดูกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวนะฮะ ติดคนครับผม เดินทางนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ เจอพิตตี้เลยค่ะ ชอบไหมครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ ชอบมากนะครับผม อ๋อเหรอฮะ อยากได้สีอะไรครับ ขอให้หน่อยเหรอฮะ คุณทรายครับ มาฟังหน่อยครับ <laughs> อยากได้สีอะไรนะครับ อ๋อ อยากได้สี Burgundy Red เลยนะครับ
<laughs>
เหมาะกับสาวๆนะครับ หนุ่มๆก็ถือได้ เพราะอย่างผมนี่ก็อยากได้ Burgundy Red ใช่แซ่บมากครับ เครื่องก็ดีด้วยนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็สาแก่ใจแอดมินเฟิร์สแล้วนะครับ เพราะแอดมินเฟิร์สเขาเรียกร้องมากนะฮะ ไม่ใช่ผมเลย ไม่ใช่ผม แต่เป็นเฟิร์สนะฮะ
ครับพี่โจ
โอ้โห นี่ครับผม อันนี้คือสี Royal Blue ที่บอกกันนะฮะ สีน้ำเงิน จะบอกว่าสวยมากนะครับ
ครับ
สวยมากจริงๆ อันนี้เป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะ ดูขนาดมันสิครับ เล็ก เล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ อีกนะ
อ่านี่นี่นี่
นี่
ผมถือ เอ สี่ อยู่
ครับผม
นี่นะฮะ เทียบให้ดูเลย
ใช่ เอ สี่ ใหญ่กว่า
อ่ะอันนี้วางให้ดูเลยอ่ะ
ใช่ แล้วเหลือเอ
นี่
สี่ ใหญ่กว่า เอางี้ดีกว่า ปิดฝาลง
อ่า อ่ะ วางครับ
วางเลยครับ
อ่า นี่ขอบขอบอยู่นี่นะครับ อันนี้สันขอบ อ่ะดูครับ
เห็นไหมฮะ
ยังเหลือครับ
ใช่ครับ นี่ยังไม่สุดนะ ต้องขนาดนี้ เหลือเยอะเลยครับ
อ่า
กระดาษ เอ สี่ ใหญ่กว่า เพราะมันเล็กมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมถือขึ้นมาให้ดู เบาขนาดไหนล่ะครับ ผมคีบด้วยนิ้วสองนิ้วได้
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าผมแข็งแรงนะ แต่ว่าเบาจริงๆ
ครับ
นะครับ เบามากจริงๆนะครับ นี่คือขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ สิบสาม เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ สังเกตว่าสองสีนี้ไหนสวยกว่ากันให้คนเลือกนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมถือถือน้ำเงินให้ดู
นี่
อ่า
สีน้ำเงินกับสีเงินนะครับ ชอบสีไหนนะฮะ ก็สามารถไปเลือกกันได้เลย แต่ผมว่าป่านนี้ แฟนๆคงรู้สึกว่าสีแดงอะครับ สีแดงน่าจะสวยที่สุดอยู่แล้วนะ ตอนนี้ Burgundy Red แต่ก็แล้วแต่รสนิยมป่ะเพราะเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าอย่างเขาคงต้องเหมาะกับสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
นะฮะ เพราะบอกว่าสีแดงอาจไม่กล้าถือแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นผมนะ
อ่า ครับ
ผมเลือกสีแดงแน่นอนนะครับ
อืม
Burgundy Red เลยนะครับ
ถ้าเป็นผมครับพี่โจ๊กผมเลือกสีม่วงครับพี่
สีม่วงนะฮะ ให้เข้ากับรสนิยมนะครับ โอเคครับผม
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะ อันนี้จะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายถ่ายอยู่ครับ
นี่ ครับผม มาเทียบขนาดกันนะครับ เห็นไหมฮะ
อ่า
ขนาด สิบสาม นิ้วกับ สิบห้า นิ้วนะครับ ว่าต่างกันมากเลยนะครับ นี่ แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นขนาด สิบห้า นิ้วที่เล็กอยู่ดีนะ เนี่ย ถ้าให้ผมถือนี่ผมว่ามันยังเล็กอยู่ดีนะเป็น
ครับ
สิบห้า นิ้วที่เล็กมากนะครับ นี่ครับผม แล้วเบามากด้วยนะครับ จุดเด่นของขนาด สิบห้า นิ้วนี้ครับ ก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบเต็มครับ นี่เป็น full size นะฮะ คุณจะได้คีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ แต่ว่าตรง touch touchpad เนี่ย มันก็จะไม่มี number pad นะครับ ไม่เหมือนกับตัว สิบสาม และ สิบสี่ นิ้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมถืออันนี้ให้ครับพี่
นี่ครับเปิดให้ดูนะครับว่า มันมี ลูกเล่น number pad ด้วย นี่ครับ ไม่ได้เปิดค้างไว้อย่างนี้นะ มันสามารถปิดได้นะครับ แค่นี้ปิดละ เห็นไหม ปิดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ แล้วเปิดให้ดูนะครับ แค่แตะนะ คือคุณไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องใช้แรงกด แค่แตะ นะครับ เปิดปิดได้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นลูกเล่น มันจะเป็นแบบเอ่อ number pad แบบระบบสัมผัสนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว สิบห้า นิ้วอ่ะจะไม่มี เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับคีย์บอร์ด full size แล้ว
อ่าเพราะมันมันมี
นะครับ
number pad อยู่ตรงนี้
ใช่ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีครับ
อ่าใช่
ซึ่งจุดนี้แหละทำให้ผมรู้สึกว่า สิบสาม กับ สิบสี่ นิ้วอ่ะ
อ่า
ดูล้ำอ่ะ
ล้ำเลย
เท่กว่า
ล้ำออกไปนอกโลกเลย
โอ้โหขนาดเลยนะฮะ โอกาสมากๆ แต่ว่าที่เด็ดก็คือว่าถ้าเป็นตัว สิบห้า นิ้วนะ
ครับผม
คุณจะได้การ์ดจอแยก คุณฟังไม่ผิดนะครับ Ultrabook แต่ว่าได้คุณได้การ์ดจอแยกนะฮะ ตัวนี้ได้เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เอ็ม คิว นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับผม
นี่เด็ดไปเลย ส่วน ซี พี ยู มี สอง ตัว มี ไอ เจ็ด กับ ไอ ห้า นะครับ เป็น Whiskey Lake นะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะตัวใหม่ล่าสุด
ครับผม
แล้วก็ได้แรมนะครับ มีแรม แปด กิกกับ สิบหก กิกนะฮะ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยจะคงเท่ากันหมดเลย คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก ใจป้ำมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
นะสุดๆเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ คุ้มมากๆอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากนะครับแล้วเฟิร์สก็ชอบด้วย
<coughs> ครับ ครับ
คือคีย์บอร์ดครับ สัมผัสในการพิมพ์เนี่ยนุ่มนวลมาก
<coughs> ครับผม
ผมบอกเลยว่าโหแบบฟินอ่ะ คุณใช้แล้วฟิน อีกจุดหนึ่งหน้าจอครับ เมื่อกี้ผมคุยกับลุงยามนะฮะ หรือพี่ทศของเรานะครับ เขาบอกว่า เขาไม่ได้เห็นโน้ตบุ๊กที่หน้าจอสวยขนาดนี้มานานแล้ว เอ๊ะขนาดนี้เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะ แต่ว่าสวยมากนะครับ เสียดายนิดหนึ่งที่มันไม่รองรับระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้ไม่รองรับระบบสัมผัสนะฮะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ
ใช่
นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่า touchpad เนี่ยผมชอบมากนะ คือเวลาเราใช้ multi-touch มันอ่ะมันมันพริ้วมากอ่ะ ผมไม่ค่อยได้เจอ touchpad ที่คุณภาพดีขนาดนี้เท่าไหร่นะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากครับผม
อือหือ
อาจจะไม่แพ้ค่ายผลไม้เลยก็ได้นะ นี
อ่า พี่โจ๊กเสริมเรื่องนี้นึงพี่
่
ตรงเนี้ยเขามีกล้อง ไอ อาร์
ใช่ครับเพื่อใช้
นะครับเอาเอาไว้ทำอะไรพี่
วิดีโอฮัลโหลครับผมนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ใช้งานคู่กับ Cortana ด้วยนะครับผม
อ่าพูดง่ายมันใช้เป็น Face Unlock ได้
ใช่ครับผม
นะครับ
ส่วนกล้องความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้พี่โจ๊กพูดบอกว่าหน้าจอเนี่ยเขาสวยใช่ป่ะ
ใช่สวย
เขาเป็นเอ่อแล็ปท็อปที่มีพื้นที่หน้าจอเนี่ยพี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ได้ครับผม
โอ้เรียกได้ว่าเกือบจะสุดขอบแล้วอะ
ใช่ครับ เกือบสุดขอบจริงๆนะครับ สวยมากๆครับผม
นะครับ แล้วก็มาพร้อมนวัตกรรมที่เรียกว่า Foresight Nano แปด
ก็คือหน้าจอเนี่ยไร้ขอบสี่ด้านเลย
สี่มุม ใช่
นะครับสี่ด้านนี่ไร้ขอบหมดเลย ปกติเนี่ยคุณจะเห็นโน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไร้ขอบก็แค่สามด้าน ด้านล่างเหลือหนาๆไว้นะครับ เพราะว่าเขาทำไม่ได้ไง แต่ว่า ASUS ทำได้นะครับผมพูดอย่างนี้มันจะโดนด่าไหมเนี่ย <laughs> สุดยอดนะครับผม
ครับผม พี่โจ๊กมีคำถามพี่ อ่า มีคนถามว่าตัดต่อไหวไหมพี่
ต่อต่อไหวไหม ผมแนะนำเป็นตัว สิบห้า นิ้วนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับการ์ดจอแยกครับจีทีเอ็กซ์
ครับผม
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Max-Q นะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเลือก สิบสาม นิ้วยังไหวอยู่ไหมพี่การตัดต่อ
เออผมว่าไหวนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมใช้
อืม
Ultrabook มาตั้งแต่ประมาณ สาม ปีก่อนแล้ว
ครับ
คือสเปคมันด้อยอยู่นี้อีกนะ แต่ก็ยังไหว เพราะงั้นตัวนี้สบายเลยครับ ตัดต่อได้
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นความละเอียดประมาณตัดต่อพวกความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยผมมองว่าฉลุยแน่นอนไม่มีปัญหาครับ
โอเค ดูการ เอ่อ การยกตัวเครื่องแบบ ergonomic หน่อยดีกว่าพี่ที่
ครับผมเป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะครับคุณรู้จัก
อ่า ว่าเขายกกันยังไง
คุณรู้จัก ZenBook S ไหมครับ คุณใช้ ZenBook ก็ไม่แพ้กันนะฮะ มาพร้อมกับ EcoLift อยู่ตรงนี้ครับ บานพับแบบ
อ่า
EcoLift นะฮะด้านหลังจะมียางตัวนี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยววางตรงพื้น
เพื่อเวลาเราเพราะเวลาเราเปิดยกหน้าจอเนี่ย มันจะไม่ขูดด้านหลังนะครับ เพราะมันจะมีการยกขึ้นทั้งตัวเครื่องนะ ลองดูกันนะฮะ
อ่า ยังไง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องสโคปใกล้ๆนะฮะ
อ่าเปิดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ เอาตัวนี้เก็บก่อนดีกว่านะฮะจะได้ไม่บังนะครับผม
โอเคครับ
นี่ดูนะฮะ EcoLift นะครับ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวด้านข้างดูอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันยกตัวเครื่องขึ้น มันจะยกตัวเครื่องสุดอยู่ที่สามองศานะ ตรงเนี้ย
ครับผม
มันอยู่สามองศา มันดียังไงใช่ไหมครับ เวลาคุณวางมือ ไม่เมื่อยนะฮะ เพราะมันยกอยู่ในองศาที่เหมาะสมนะครับ มันจะยกในองศาที่เหมาะสม ที่สำคัญนะครับ คุณไม่ต้องไปซื้อแบบตัวฐานตั้งอ่ะ เพื่อให้ยกตัวเครื่องขึ้น เพื่อระบายความร้อนแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันยกมันยกตัวเครื่องขึ้นเห็นไหมฮะ ด้านหลังมันเลยไม่แนบกับตัวกับพื้น
อืม
ทำให้ด้านหลังเนี่ยที่มีรูระบายอากาศสองช่องเนี่ย
อืม
นะครับ มีรูระบายอากาศตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นตัว สิบสี่ นิ้วจะมีสองช่องนะครับ แต่ สิบสาม นิ้วจะมีตรงนี้นะครับ มันจะระบายอากาศได้อยู่ตรงนี้ มันระบายความร้อนได้ และความร้อนเนี่ยจะออกมาทางด้านนี้ครับ นี่ จะอยู่ทางทางนี้นะครับผม เป็นช่องระบายความร้อนอยู่ด้านหลัง ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นโน้ตบุ๊กมา Ultrabook มาเนี่ย
ครับ
ตัวที่มีพัดลมไม่ใช่พวก fanless อ่ะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ เงียบมาก เวลาคุณใช้งานมันเงียบมากๆเลยนะฮะ มันไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นเกมนะ ผมเล่นเกมตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะจนถึงประมาณห้าทุ่มอ่ะ
อืม
มันยังแค่อุ่นๆอ่ะ ไม่ร้อนเลย
ครับ
นะครับ แล้วเงียบมากไม่มีเสียงพัดลมมารบกวนเลยครับ ดีมากๆ
พี่โจ๊กพาทัวร์นิดนึงฮะ รอบตัวเครื่องมีพอร์ตอะไรบ้างครับ
ได้ครับผมนะครับ ตัวเครื่องรอบตัวเครื่องนะครับ อ่าเริ่มจาก
อ่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
เอา
เชิญเลยครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ด้านนี้นะฮะจะมาพร้อมกับอ่า
ครับผมยืนตัวนี้
แจ็คสำหรับชาร์จไฟนะครับผม แล้วตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะ นี่เป็น ยู เอส บี นะครับ อ่าตัวนี้เป็น สามจุดหนึ่ง ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น Type C นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ นี่แจ้งเตือนแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหูฟังนะครับ แล้วตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ แล้วตัวนี้ก็เป็นเอ่อ card reader เป็น micro เอส ดี card นะครับ
ครับ
มันใช้ได้เฉพาะ micro เอส ดี card นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ เอส ดี card อยู่ต้องใช้เอ่อตัว card reader แยกนะครับ มาเสียบเอานะครับ ทันสมัยไง ยุคนี้ใครๆก็ใช้ micro เอส ดี card เป็นหลักนะครับ
อืม
อะไรหรอ บอกมาได้เลย พูดได้เลย
โอเคครับ ตอนนี้
ครับผม
ถามว่าแบต
มีคำถามอะไรไหมครับ
แบตอึดไหมครับพี่โจ๊ก
แบตอึดไหมครับ
ครับผม
โอ้โหแบบ
ยังไงดีพี่
คือ บอกได้เลยนะครับ สิบสามกับสิบสี่ นิ้วนะฮะ อยู่ได้ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตามสเปคนะฮะ
อ่าตามสเปค
แต่ว่าผมรีวิวแล้ว
เป็นไงพี่เป็นไง
คือถึงแม้จะไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ผมบอกเลยว่า แปดเก้า ชั่วโมงเนี่ย สิบ ชั่วโมงเลยอะ
ครับ
ผมว่าอยู่ได้สบายนะครับ ถ้ายิ่งใช้งานไม่หนักมาก ผมว่าทะลุ สิบ ชั่วโมง
โอเค
นะครับ แต่ว่า สิบห้า นิ้วนะครับเขาเอาไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้วฮะ อันนี้สิบสี่ฮะ
นะฮะ นี่ สิบสี่ นิ้วนะครับ
ครับ
มาเทียบกันเลยว่า สิบสามกับสิบสี่ โอ้โห มันดูวูบวาบเลยนะ
อ่ะ
มันดูวูบวาบเลยนะ
สิบสาม สิบสี่นะครับ
แล้วแต่เลือกเลยผมว่าไม่เป็นภาระ แต่ตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่อยู่ได้ สิบแปด ชั่วโมงครับผมโอ้โห
ใช่
เป็นไงล่ะ
ส่วนตัวผมนะ ถ้าคุณผู้หญิงนะ
อืม
ผมแนะนำเป็นตัวสิบสาม
ใช่ คือผมบอกเลยว่า สิบสาม นิ้วนี่ มันโอเคเลยนะ มันเท่า Ultrabook ตัวเก่าผมเลย
ครับ
หน้าจอสิบสาม
อ่า
นิ้ว ทำให้ตอนที่ผมเอาตัวเครื่อง สิบสี่ นิ้วไปเล่นน่ะ
ครับ
ผมรู้สึกว่า มันโอเคอ่ะ มันจอใหญ่ขึ้นกว่าตัวที่เคยใช้อ่ะ
อือฮึ
ในขณะที่เล็กกว่า คือบอกเลยนะตัวเนี้ย สิบสี่ นิ้วเนี่ย มันเล็กกว่าหน้าจอ สิบสาม นิ้วที่ผมเคยใช้อีกนะ
โอเค
เออ
โอเคครับ อ่ะ เรามาทวนสเปคกันดีกว่าพี่
นะครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ว่า เฮ้ย โอ้โห เครื่องก็สวย เบาก็เบา
นะครับ
พอร์ตก็เยอะ
ครับผม
ราคาและสเปคเป็นไงพี่
พอร์ตครบจริงๆนะครับ
อ่า
ก็คือเริ่มจากสเปคก่อนนะฮะ ตัวนี้นี่จะมีหน้าจอ สาม ขนาดคือ สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้ว และ สิบห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดเท่ากันหมด
ครับ ครับ
คือ Full เอช ดี นะครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส หมดเลยนะครับ
ครับ
ความสว่างดี หน้าจอสวยมาก
<coughs>
คมมาก ผมบอกเลยนะ หน้าจอคมมาก
ครับ
แล้วก็ น้ำหนักเบาทั้ง สาม รุ่นนะครับส่วนสเปคภายในก็มี
อ่า
ไอ เจ็ด กับ ไอ ห้าเป็น
ครับ
Whiskey Lake นะครับ ทั้งคู่เลย
ครับรหัสเดี๋ยวผมเสริมพี่โจ๊กให้นะฮะ
นะครับ ครับผม
รหัสตัว ซี พี ยู ไอ ห้า นะฮะ รหัส แปดสองหกห้า ยู นะครับ
ครับผม
ส่วน ไอ เจ็ด ก็รหัส แปดห้าหกห้า ยู ครับนะครับผม
ใช่ครับผมเป็น Whiskey Lake ครับ ตามที่เรารู้กันนะฮะ
ส่วนหน้าจอเนี่ย อย่างพี่โจ๊กบอกอ่ะเริ่มที่ตัวเล็กก่อน ตัวเล็กเนี่ย สิบสาม นิ้วนะครับ
ครับผม
ความละเอียด Full เอช ดี
ใช่
นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปมีหน้าจอมุมมองที่กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาพร้อม Windows สิบ
ครับผมให้เลยคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม
เรียกได้ว่า ไม่ต้องซื้อหรือไปต้องไปเอ่อมุดมุด
ใช่ แม้แต่ราคาเริ่มต้น
ทำอะไรสักอย่าง
แม้แต่รุ่นราคาเริ่มต้นเขาก็ให้เป็น Windows Home ให้นะฮะ Windows สิบ Home นะครับ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ ไม่ได้ onboard นะครับ การ์ดจอ มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็น NVIDIA เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์
ใช่ครับ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ให้ครับ
ถามครับ เดี๋ยวมีหลายคนสงสัยพี่เนื่องจากปกติจะได้ยินเป็นอ่า
ครับผม
จี ที เอ็กซ์ จี ที แต่อันนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ มันเป็นยังไงพี่มันเป็นไง
มันเป็นการ์ดจอแบบประหยัดพลังงานนะครับก็คือสามารถเล่นเกมพอได้ทำกราฟิกพอได้นะครับ
ครับผม
เขาจะติดตั้งให้สำหรับพวก
ใช่
Ultrabook ระดับเอ่อ high-end หน่อยนะฮะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นคืออดีต เดี๋ยวนี้คุณซื้อราคาแค่นี้ คุณก็ได้ไปด้วยนะครับ
ใช่ครับเอาให้
นะครับ แต่ราคาเราอุบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยบอกที่หลัง
ใช่ เอาเอาง่ายๆว่าการ์ดจอ
อ่าให้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยครับ สามารถตัดต่อ Photoshop ในระดับกลางได้ลื่นๆลื่นๆเลยใช่
ใช่ครับตัดต่อหนังก็ได้นะ ตัดต่อวิดีโอก็ตัดต่อได้
ครับผม
ครับผม
แล้วก็แรมครับ แรมตัวนี้ให้มาที่แปดกิกนะฮะเป็น
ใช่ครับแปดกิกครับ
ดี ดี อาร์ สาม
ใช่ครับ
ย้ำว่า on board
on board นะฮะ ก็คือคุณอัปเกรดไม่ได้นะครับ
<laughs> ใครจะไปงัดเครื่องเปลี่ยนนี่
อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นนะครับ อย่าทำอย่างนั้น
<laughs> ไปทั้งบอร์ดนะฮะ
นะครับ
นะครับ แล้วก็
เพราะดูดิดูความบางของมันดิคะคุณจะไปแงะมันอีกเหรอเนี่ย
ครับ น่าสงสารนะ
ผมว่ามัน ใช่ มันดูพรีเมียมมากอ่ะ
<laughs>
ผมทำมันไม่ลงจริงๆใช่ให้มันสวยๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ
ให้เขาให้เขาได้อยู่อย่างนี้แล้วกันเนาะพี่นะ ครับผม แล้วก็หน่วยความจำฮะ อันนี้ใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับ
ครับผม
และเป็น เอส เอส ดี แบบ พี ซี ไอ แอล
ใช่ครับ ห้าร้อยสิบสอง
นะครับ
กิกเลยนะคุณ
ครับ ห้าร้อยสิบสองกิก
ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะฮะ ห้าร้อยสิบสอง กิก ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยันรุ่นท็อปเลย เท่ากันหมด ห้าร้อยสิบสอง
อ่าฮะ
กิกครับ
ครับผม แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นการรองรับ
ใจป้ำมาก
Wi-Fi แบบ เอ ซี ด้วยนะครับ
ใช่
บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ
ฟังไม่ผิดนะครับ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ
ครับผม
หลายแบรนด์ในแผ่นดินยัง สี่จุดสอง อยู่เลยนะครับ
เอ้ยพี่ไปว่าใครเนี่ย
ไม่แขวะไม่แขวะนะฮะ
<laughs> โอเค โอเค
และกล้อง เอช ดี ด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่เหมือนบางค่ายครับ
ครับ
ราคาแพงซะเปล่าให้วี
เออ
จี เอ มา
พี่อันนี้ไม่ใช่ไอทีสแน็คพี่ <laughs> ใจเย็นใจเย็นโอเคครับ
อ๋อ โอเคครับผมโอ้ tie-in tie-in อย่าลืมติดตามนะครับ
tie-in นะ tie-in
ไอ ที Snack นะครับ
โอเคครับ แล้วก็ข้างหน้าเลยครับ มีกล้อง ไอ อาร์ นะฮะ เอาไว้เอ่อ
ใช่
login Face Unlock เข้าสู่หน้าจอ
ใช่ ใช่ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยโน้ตบุ๊กเวลาจะ login เขามีเป็น finger
ใช่
อ่า เดี๋ยวนี้เป็น Face Unlock ไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะรองรับ Video Hello นะครับ
ใช่ครับ นอกนั้นก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่พี่โจ๊กอธิบายไปหมดแล้วนะครับ
Cortana ด้วย ใช่
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็standby ไว้ที่ สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ แล้วตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยได้ สิบแปด ชั่วโมงเลย
ครับผม
นะครับ และตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยก็จะได้แรมสูงสุดถึง สิบหก กิกด้วยนะ แล้วก็รองรับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เป็นการ์ดจอ เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Max-Q นะครับ
ครับ
พิเศษตรงนี้แหละเจ๋งมาก
ใช่ ส่วนตัว สิบสี่ นิ้วเนี่ยครับ ต่างกับ สิบสาม แค่หน้าจอครับ สเปคเหมือนกันหมดเลย
ครับผมเหมือนกันเดะเลยนะฮะ
เหมือนกับที่ผมบอกมาเมื่อกี้หมดเลยนะครับ
จะบอกสิบห้า คล้ายๆกันเหมือนกัน ต่างกันที่การ์ดจอแล้วก็เอ่อเรื่องแรมนะครับ
ใช่ อ่ะ สิบห้า พอดีตัว body ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ใช่เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะฮะ สิบห้า นิ้ว
โอเคอ่ะ เดี๋ยวผมบอกสเปคตัว
นะครับ
สิบห้า นิ้วให้นะครับ ตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยมาพร้อม
ยังต้องบอกอีกเหรอครับ <laughs> อ๋อเชิญเลยครับ
อ่าฮะมาพร้อมอ่า
เชิญเลยครับผม
ซี พี ยู นะครับ เป็น ไอ ห้า กับ ไอ เจ็ดซึ่งเป็นส่เปคเดียวกับ
ใช
สิบสาม สิบสี่ นิ้วเลย
เป๊ะเลยนะครับ
นะครับ รหัสเดียวกันเลยคือ
นี่คุณเหมือนกับพยายามยืดเรื่องอ่ะพยายามแบบยืดให้คลิปมันยาวขึ้น
เอ่อ พี่ พี่อย่า อย่า อย่าบอกเขาสิผมพยายามดึงเชงอยู่
อย่าบอกเขาสิใช่ไหมโอเค ดึงเชงนะฮะเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
นะฮะ
จะขอบคุณมาก
แล้ว แล้วก็สิบตัว สิบห้า เนี่ย เอาง่ายๆครับว่ามีการ์ดจอแยกออกมา
ครับผม อ่า
อันนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ใช่ป่ะ อันนี้เป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
เอ็ม คิว นะครับ
นะครับ เป็น Max Q Max Q นะครับ
Max
นอกนั้นก็คือเหมือนกันหมดครับแต่ตัว
ครับผม
สิบห้า มีหน่วยความจำหรือแรมเนี่ย สิบหก ด้วย
ใช่ครับ สิบหก กิกเลยนะครับ
นะครับ โอเค
ครับ
อันนี้ก็คือ
ผมว่าถึงตรงนี้
ครับ
เพื่อนๆคงน้ำลายไหลแล้วล่ะ อยากได้
ครับ
อยากซื้อ ผมบอกพอถึงราคานะ ผมบอกเลยว่า ในตลาดทุกวันนี้เลยนะฮะ ผมบอกได้เลย ผมกล้าออกตัวขนาดนี้ในตลาดทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีโน้ต Ultrabook รุ่นไหนอีกแล้วนะครับ ที่จะน่าสนใจเท่ากับ ZenBook ของ ASUS นะครับ
ครับ
โอ้ เป็นไงล่ะ ออกตัวแรงๆ
มีคำถามว่าแป้นพิมพ์มีไฟเปล่ามีครับ
นะฮะ มีครับ ไฟสีขาวเลยสวยมาก
มีไฟ มีไฟ backlight นะฮะ
นะครับ และตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นสีเงินนะ ไฟตรงอ่า number pad จะเป็นสีขาว ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวไฟ number pad เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้สิบห้านิ้วนะเฟิร์สเอ้ยตัวสิบสี่เนี่ย
ครับ ตัว สิบสี่ ครับ
แล้วทำไมไม่มีตรงเนี้ยอ๋อ เป็นรุ่นทดสอบนะครับ เป็น เป็นตัว prototype
<laughs> อ๋อ อ๋อ เป็น prototype
เป็นตัว prototype นะครับ
โอเค
โอเค ก็คือตัวถ้าเกิดเป็นตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวสีเงินเนี่ยจะเป็นไฟสีขาวแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยไฟก็จะเป็นสีฟ้า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดง
อ่า
burgundy red อ่ะไฟจะเป็นสีชมพูชมพูครับ
ครับ เอ่ออ่ะ
บอกเลยว่าสวยมากเห็นแล้วแบบจี๊ด
อันนี้ผม เสริมพี่โจ๊กให้พอดีเหลือไปเห็น อันเนี้ยเขาผ่านมาตรฐานอุปกรณ์ทางการทหารด้วย
ใช่ คือตอนผมรีวิวผมอยากจะมาทดสอบมากนะอยากจะมาทุ่มกับพื้นดูฮะ
นะครับ เอามาทุบนะ
แต่ไม่กล้านะครับ
<laughs> โอเค อ่ะพี่โจ๊ก
ใจไม่ด้านพอ
มาถึงฮะ
นี่ครับนี่ครับ มาแล้วสิบห้านิ้ว
อ๋อ
ขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับอ่ะ
นี่ครับ สิบห้านิ้ว
เราครบลายซีรีส์นะฮะ
ครบรายนะครับ ครบรายนะฮะ แล้วมันก็จะบังตัวสิบสามนิ้ว
อ่า เมื่อไรพี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่ก็อยู่แน่
พี่ใหญ่นะฮะ นี่สิบห้านิ้วเลยนะครับผมโหแบบ
เต็มตา
สุดมาก
นะครับ
นะฮะ สุดมากนะครับ คือมันจะได้ได้หน้าจอแบบ สุดยอดมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมปิดปิดวิดีโอก่อนดีกว่านะฮะ นี่ดู เป็นงานสิบห้านิ้ว ขอบบางนะฮะทำให้ตัวเครื่องมันเล็กมาก ถ้าผมปิดอย่างเงี้ย คุณจะรู้ไหมว่ามันขนาดขนาดสิบห้านิ้ว คุณไม่มีทางรู้หรอกนะฮะ แล้วมันมันเบาขนาดไหนหรอ สองนิ้วยังคีบได้ครับ
อ่าฮะ
นี่ครับ ผมเหวี่ยงให้ดูเลยว่าผมไม่ได้แข็งแรง แต่ว่ามันเบาจริง ๆ นะครับเบาจริง
โอเคครับ
ๆ สุดยอด
ใช่ครับเอ่อตอบตอบคุณอ่าติตี้มั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ต้องขออภัยนะ
ได้ครับผมตีคุณติตี้นะ
บอกว่า ขว้าง Mac Air ทิ้งไปเลยครับ
ใช่ครับเก็บไว้ทำไม
แนะ <laughs> แนะนำครับเปิดเปิดหน้าต่างโยน
นะฮะ เนี่ยเนี่ยเหมือนคุณเฟิร์สเขาเพิ่งซื้อมา ผมบอกเลยรีบเอาไปขายครับ
อ่ะฮะ ครับ
นะฮะรีบไปขาย
ครับ
มาซื้อนี่เลย ASUS ZenBook นะครับ
อ๋อ โอเคฮะตามนั้นพี่
นี่สุดยอด
เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดหน้าต่างเลยนะ
เหรอฮะ
แล้วให้ลมเข้าเฉยๆ
ขายเถอะอย่าเขวี้ยงเสียดาย
<laughs> โอเค โอเคครับก็
ที่สำคัญนะครับลืมบอกอีกอย่างหนึ่งระบบเสียงตัวนี้
ครับ
Harman Kardon นะครับอันนี
ใช่ใช่มีมีทุกตัวพี่
้ Harman Kardon
ใช่ทุกตัวเลย
นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านล่างสองตัวนะครับลำโพงอยู่นี้สองตัวนะฮะ ผมบอกเลยว่าตอนผมทดสอบนะ ผมไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้ยินน่ะมาจากโน้ตบุ๊กเครื่องแค่นี้เสียงดีมากครับ เสียงมันดีมากจริงๆมีมิติมากทรงพลังนะครับ
โอเค มาถึงช่วงราคาพี่
ช่วงราคานะครับ
เอาเลยไหมพี่
เอาเลยครับ
เริ่มจากตัว สิบสาม ก่อนนะครับ
สิบสาม นิ้วครับ ผมถือเป็นพิตตี้เลยนะฮะเพราะว่าพิตตี้กลับบ้านไปแล้วนะฮะ
อ่า อ่า ดีครับตัวสิบสาม จากสเปคที่บอกไปหลายคนคิดว่าน่าจะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หรือเปล่า
ไม่ใช่
ตอบเลยว่าไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้
ถูกมาก
ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้เป็นไงแล้วครับคุณ
โอ้โห
คุณจะหาราคาอย่างนี้ที่ไหนอีกในโลกนะฮะ
ครับ
มันถูกมาก
โอ้โหแบบ
นะครับ สเปคอะไรครับตัวนี้
สเปคตัวนี้เป็น ไอ ห้า ครับ
เป็น ไอ ห้า นะฮะ เริ่มต้นที่ไอห้า
แรมแปดรอม เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะฮะ
พี ซี ไอ อี อ่ะ
สุดยอดปะล่ะสองหมื่นหก
สุดยอดอ่ะ สองหมื่นหกพันอ่ะ
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ
ถูกมาก
โอเค ต่อไปครับพี่โจ๊ก
ครับผม
ไปกันที่ตัว เอ่อ เขาบอกว่าตัว สิบสี่ นิ้ว
ครับผม
อ่า สเปค ไอ ห้า เหมือนกัน
ครับ
อ่า อันนี้ อันนี้คาดว่าน่าจะ สามสิบเก้า ใช่ไหมตัวนี้หลายคนอาจจะคิดว่า
ใช่
สี่หมื่นสองพัน
หยิบขึ้นมาให้ดูดีกว่านะครับสิบสี่
อ่าสี่หมื่นสองพันอะไรหรือเปล่า
นิ้ว
ตัวนี้นะครับ สิบสี่ นิ้วนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เป็นยังไงล่ะคุณครับ ถูกมาก ๆ เลยนะฮะแต่คุณได้ความพรีเมียมอ่ะ
โอ้โห
เมื่อก่อนนี้ซื้อโน้ตบุ๊กราคาเนี้ยมันไม่ได้ความพรีเมียมนะ
ครับ
แต่ขอโทษเดี๋ยวนี้คุณได้ดีไซน์นี้เลย
ใช่
คุณได้ดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่อยู่นี้เลยนะฮะ
โอเค
ครับต่อเลยครับ
อันนี้ สองหกเก้าเก้า อันนี้ สองเก้าเก้าเก้าอ่าต่อไปครับ
ครับผม ราคามันเยอะมาก คุณจะดึงเชงทำไม
ใช่ ต่อไปตัว สิบห้า ครับตัวสิบห้า
<laughs> ครับผม ตัวสิบห้าครับ
สเปคนะครับ ตัว สิบห้า นี่เป็น ไอ เจ็ด
ครับผมไอเจ็ด
ไอเจ็ดนะฮะแต่ว่าเป็นแรมแปดก่อน
นะฮะ ครับผม
เป็น ไอ เจ็ด แรมแปด ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห เป็นไงล่ะครับ คุณประทับใจไหมล่ะ
อายะ
ถูกมากอ่ะนี่สิบห้า
อัน
นิ้ว
ครับ
และเป็น สิบห้า นิ้วแบบ Ultrabook อะคุณ
ใช่
Ultrabook สิบห้า นิ้วจะบ้าไปแล้ว
อ่ะเมื่อกี้แรมแปด
นะฮะ
รอมห้าหนึ่งสอง
ครับผม
ใช่ป่ะ อันนี้แรมสิบหก
อืม
รอมห้าหนึ่งสอง เหมือนกัน
ครับผม
ราคาครับของตัวหน้าจอ สิบห้า นะ
ครับผม
สี่หมื่นห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
คุ้มไหมล่ะครับ
โอ้โห
สุดๆเลยนะครับ
นะครับ
สุดๆเลยนะครับ
สุดจริงฮะ
นะฮะ
เป็น ไอ เจ็ด นะครับ เมื่อกี้ราคาที่บอกไปนะครับ
ไอเจ็ดนะครับไอเจ็ดนะฮะ ตัวนี้การ์ดจอแยกยัง
แยกแล้วครับพี่นี่เลย
ตัวนี้คุณได้นี่ด้วย จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Max Q ไปด้วยนะครับ
ขอ
ในราคาแค่นี้
ขอท่าแอดมินโจอีกทีฮะแม็ก
พอเถอะ พอไอ
<laughs> เอาเหรอไม่แม็กคิวเหรอฮะ
Max Q นะ
โอเคครับพี่
นะฮะ
ก็ราคาจบแล้วฮะ
ตอนแรกตอนแรกผมพูดผิดนะ
ครับ
ผมก็จะว่าเป็น ที ไอ
ครับ
มันเวอร์ไป
มัน overclock ไปนะพี่นะ
ครับผม
อ่ะ ทวนครับ สิบสาม นี่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบนะฮะ
สิบสาม อยู่นี่ครับ สิบสามอยู่นี่
อ่ะสิบสามนะฮะ
ครับผม
สิบสี่ ครับ สองเก้าเก้าศูนย์ นะฮะสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
บาทนะครับ
สิบสี่ อยู่นี่ครับ
นะครับ นี่ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็ สิบห้า เนี่ย แบ่งออกเป็น สอง สเปค แรม แปด นะฮะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับผม
กับแรม สิบหก นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือราคาทั้งหมดของ ASUS ZenBook รุ่นใหม่
บอกเลยว่าปีนี้ผมตื่นเต้นมากนะ ผมว่า ASUS เนี่ยน่ากลัวมาก
ครับ อืม
product สุดยอดราคามหาเทพอ่ะ
ครับ ใช่
คือผมบอกว่าราคานี้ปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธ
<laughs> โอเคครับ
ภาษาเยอรมันครับ
โอเค
คุณปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคุณจะไม่ซื้อมันอ่ะ
ครับ ครับพี่
คุณต้องซื้อจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปซื้อรุ่นไหนที่คุ้มไปกว่านี้แล้วอ่ะ
ใช่
มันคือที่สุดของความคุ้มค่าจริงครับสำหรับ ASUS ZenBook นะครับ
ครับผม
สุดยอด สุดยอด
บอกเลยว่าใครที่มองหาแล็ปท็อปเบาๆ ราคางามๆ
นะฮะ ราคางามๆใช่
สเปคเวอร์วังแบบนี้
สเปคเวอร์มาก
<laughs> เอาแบบนี้เลยแล้วกัน
วัสดุเทพมากนะฮะ
นะฮะ ASUS ZenBook ทั้ง สาม ซีรีส์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก
ใช่ ส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบสีเงินมากที่สุด
ครับ
นะครับ แต่ว่าผมก็ชอบสีแดงด้วยเหมือนกัน แต่ว่าสีแดงเนี้ยมีแต่จะจับ สิบสาม นิ้วไง
ครับ ใช่
ส่วนตัวผมจะชอบเป็นขนาด สิบห้า นิ้ว
มันเต็มตาดี
มันเต็มตาดี มันเหมาะกับผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างผมนี่
ใช่ อ่า
นะครับ
แต่คุณผู้หญิงอ่ะ ถ้าคุณผู้หญิงดูอยู่ผมแนะนำนะ
สิบสาม นิ้วอะดูความเล็กมันเด่น
สิบสามจบๆเลย ใช่ มันน่าจะเพียงพอแล้ว
ใช่
ครับ
คือผมผมคิดอย่างเงี้ย
ครับ
เบามาก
ไอ้มือสั่นนะพี่มือสั่น
ไม่สั่นดูโอ้ดูความแข็งแรง
อ๋อหลอกหลอกหลอกหยอกหยอก
ดูความแข็งแรงของผม
เออหยอกนะ
ง่ายง่าย
โอเคครับ
โหหล่นดีฮาเลย
แล้วก็
นะฮะ
บอกนิดนึงว่าช่วงนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ต้องรีบนะครับ ต้องรีบ
หนึ่งร้อย คนแรกนะครับที่สั่งซื้อแล้วมีใบเสร็จนะให้ inbox ไปที่เพจ
ครับผม ครับ
ASUS Thailand เขามี
ใช่
sleeve หรือซองใส่
ใช่ ไม่ได้ออกแบบแบบธรรมดาไก่กานะครับมาจากแบรนด์แฟชั่นนะครับ
ครับ
Insomnia by วลานะครับ
ใช่ แจกให้เลยหนึ่งร้อยคนแรก
นี่แฟชั่นแฟชั่น ใช่ เพราะเมื่อกี้งานเปิดตัวเมื่อกี้มีการเดินแบบจากนางแบบด้วย
ใช่
นะครับ แต่ตอนนี้นางแบบเขาไปกินข้าวแล้วนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ
จะบอกว่าสูงมากไม่รู้กินอะไรเข้าไปนะน่ารักมาก
ครับ ส้นสูงมาพี่
เหรอฮะ ใช่ครับผมอ่ะด้วยใจผมไงชื่นชมเขามากรู้เขาตัวใหญ่กว่าความเป็นจริง
<laughs> โอเค อ๋อ โอเคครับ
นะครับนะฮะเหมือนเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ตี้ผมปากสั่นเลย
โอเคก็ ปักสันเลยเหรอ
จริงๆใจผมเป็นลมอยู่ในตะตุ่มเลยนะ แต่ผมต้องรักษามารยาทไงเพราะว่า
อ๋อ
เราอยู่ในการทำงาน
โอเค
นะฮะแล้วผมมาพูดทำไมเนี่ย
ครับ โอเค
นะครับ
โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้อ๋อสีพี่โจก็บอกแล้วมีสามสีแต่ขายทางการสองสีส่วนสีแดงเนี่ย
ประมาณนี้แหละ ใช่
รอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
สวยมากสีเงินแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเป็น
ครับผม
Royal Blue แล้วก็ชื่อเรียกยากๆที่เรียก silver เขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ อิชิเหรอ
อิชิกาวะไม่ใช่
<laughs> อ่านไม่ออก
นั่นแหละ silver นะครับ ส่วนตัวนั้นแน่นอนครับ ชื่อ Burgundy Red เพราะว่าเป็นชื่อของโทนสีที่ฮิตฮอตมากในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา
<laughs> ครับ
แล้วถึงต้นปี สองพันสิบเก้า ก็ยังฮอตอยู่นะครับ
ใช่
สี Burgundy Red นะครับนี่
เพราะว่า Pantone ปีนี้เป็นสีแซลมอนพี่
ใช่ salmon blue เอ้ย salmon salmon pink
เบอร์เบอร์แกน สีสีส้มๆอ่ะเออ
อ่า salmon pink
ฉะนั้น Burgundy Red ก็ถือว่าเป็นโทนเฉดเดียวกัน
ใช่
นะครับก็ยัง
นะครับลองหันไปดู Burgundy Red อีกทีครับ เจนครับ คุณเจนยันทิพย์นะครับ ชิงก็ให้เป็นไง สวยไหม สวยไหม เรามาจบกันที่ Burgundy Red ดีกว่า
<coughs> โอเคครับ อ่ะก็ขอฝาก
นะฮะ
ASUS ZenBook ไว้นะครับ
ใช่ครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ พร้อมกับสี Burgundy Red นะฮะเขาบอกห้ามจับนะฮะ โอเค ขอบคุณครับผมนะฮะ นี่ครับสี Burgundy Red ครับ สวยมากๆ ที่จริงผมจะเปิดให้ดูเลยนะ แต่ว่าเขาห้ามจับนะครับ
โอเคครับก็ขอฝากไว้ประมาณนี้
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ คุณจะได้ sleeve สุดพรีเมียมนะครับ ของ Insomnia by วลานะครับ
โอเคงั้นลาแล้วครับ
นี่ ราคาดีมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ